สวัสดีครับพบกับผมแมเลยเดินทางคลิปนี้ผมก็จะพาเจ้าไททันคันนี้นะครับไปเปลี่ยนยางหุ้มเพลาหน้านะครับ ซึ่งบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมรถกระบะถึงมียาง หุ้มเพลาหน้านะครับ โดยปกติแล้วรถกระบะจะไม่มียางหุ้มเพลานะครับจะมีแค่ยางหุ้มเหล็ก อ่าแต่สำหรับท่านที่ใช้รถขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่เนี่ย มันจะมียางหุ้มเพลาขับหน้าอยู่ด้วยนะครับเพราะว่ารถของเราเนี่ย มันขับได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับถ้าท่านสังเกตนะพวกยางหุ้มเพลาเนี่ยมันจะมีอยู่ที่รถเก๋งอ่าแต่รถกระบะจะไม่มีจะมีเฉพาะรุ่นขับเคลื่อน สี่ล้อนะครับ ทีนี้ ของผมเนี่ย มันน่าจะไปโดนอ่าเกี่ยวตอนที่ผมลงหลุมลึกนะครับหรืออาจจะไปตอนวิ่งผ่านก้อนหินอะไรพวกเนี้ยมันเลยไปเกี่ยวทำให้ตัวเพลาเนี่ยหุ้มเพลาอ่ะ มันมีรอยฉีกขาด แล้วมันทำให้จระบีที่อยู่ใน หุ้มเพลาเนี่ยตัวยางเนี่ย มันกระจายแตกออกมาหมดเลยนะครับซึ่งถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยมันก็จะมีผลต่อ ตัวเฟืองขับได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรไปหล่อลื่นใช่ไหมครับ ผมก็ทิ้งเอาไว้มาประมาณน่าจะ น่าจะเดือนได้แล้วนะ เดือนกว่าเลยแหละ จนถึงเวลาวันนี้ก็คือได้โอกาสที่จะไปทำแล้วเพราะว่าถ้าหากผมปล่อยทิ้งไว้นานกว่านี้ผมไม่รู้ว่า มันจะมีอะไรเสียหายมากกว่านี้หรือเปล่าครับ แต่ถ้าท่านซื้อรถขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วขับแบบปกติเนี่ย มันคงไม่เสียง่ายขนาดนี้หรอกครับเพราะอันนี้มันก็เสียแค่ฝั่งเดียวเป็นการแบบรอยฉีกเพราะว่าเกิดจาก การไปบาดก้อนหินอะไรพวกนี้นะครับ ใครที่เอาไปลุยเนี่ยก็จะหนักหน่อยเพราะว่าท่านก็จะต้องแบบดูแลรักษามากขึ้นเพราะการเอาไปลุยแต่ละครั้งเนี่ย มันก็อาจจะมีปัญหาของเอ่อเรื่องของการ มีบาดแผลในการลุยในแต่ละครั้งได้นะครับ ถามว่าขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วมันมันมีค่าบำรุงรักษาเพิ่มขึ้นมา มากไหม มันก็เพิ่มขึ้นมาตามตามอุปกรณ์ที่มันเพิ่มขึ้นนะครับก็อย่างเช่นมีเพลาขับหน้า ยางหุ้มเพลา ตัวเกียร์ลูกสีสโลเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันตัว transfer transfer คือตัวยิงสำหรับบังคับเรื่องของขับเคลื่อนสี่ล้อครับ อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันนะนี่ก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เราก็ต้องเปลี่ยนแล้วก็มีเรื่องของน้ำมันเฟืองหน้าด้วยนะปกติเราเปลี่ยนแต่เฟืองท้ายใช่ไหมรถกระบะอันนี้ก็จะมีเฟืองหน้าเข้ามา เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ถามว่ามันคุ้มกับการใช้งานไหมถ้าคนใช้จริงๆมันก็คุ้มนะมันไม่ได้ถือว่าเป็นการสิ้นเปลืองอะไรเลยสำหรับรถขับเคลื่อนสี่ล้อหรือถ้าคนใช้แบบทั่วๆไปอย่างผมเนี่ยนานๆผมไปลุยทีลุยแล้วก็ไม่ได้ลุยหนักอะไรนะลุยเบาๆแต่ว่ามันก็ทำให้ผมเนี่ยขับขี่ในเส้นทางนั้นๆได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นซึ่งผมก็ถือว่าคุ้มค่านะเพราะว่าการขับในเมืองผมก็ ค่อนข้างมั่นใจโดยเฉพาะการเดินทางไกลผมก็ขับโหมดขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time เวลาไปลุยที่ดินอย่างผมไปเที่ยว จากอย่างเส้นทางทุ่งแสลงหลวงเนี่ยซึ่งมันจะมีเส้นทางดินด้วยก็ ถ้าเอาคันนี้ไปมันก็จะมั่นใจกว่าถึงแม้ว่าขับเคลื่อนสองล้อมันก็ไปได้เหมือนกันนะแต่พอเรามีขับสี่เนี่ยมันก็มั่นใจกว่าสมมุติว่าเราไปเจอช่วงจังหวะที่ ถนนเปียกถนนอะไรเงี้ยโอกาสที่เราจะผ่านไปง่ายกว่าเนี่ยมันก็มีสูงกว่านะครับเพราะถ้าเราไปขับเคลื่อนสองล้อเลยถ้าเราไปเจอทางโคลนทางอะไรเนี่ยโอกาสที่รถเราจะติดมันก็มีสูงกว่านะครับ ดังนั้นถ้าเราเลือกที่จะใช้ขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วเราก็ต้องทำใจในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้โอกาสเอาไปเปลี่ยนนะแต่ว่าการเปลี่ยนครั้งนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนเป็นของแท้ศูนย์นะ เพราะว่า ของแท้ศูนย์เนี่ยมันจะอยู่ที่ พันหกเออพันห้าพันหกยังไม่รวมแวตนะครับถ้ารวมแวตน่าจะตกอยู่ที่พันเจ็ดกว่า แล้วก็ค่าแรงเนี่ย ผมคิดว่าเยอะแน่ๆมันไม่สามารถที่จะจบภายได้ภายในหนึ่งชั่วโมงแน่นอนค่าแรงเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดกี่บาทนะครับอ่าถ้าอย่างดูจาก จากที่ผมดูในกลุ่มอื่นๆเนี่ยค่าแรงมันอยู่ที่ชั่วโมงละแปดร้อยใช่ไหม คุณลองคูณไปสักสามชั่วโมงเนี่ยคุณก็หมดไปสองพันกว่าแล้วอะ แล้วถ้าสมมติว่า มันต้องอยู่สักสี่ชั่วโมงหรือเกินนั้นน่ะ ค่าแรงแพงกว่า ค่าของซะอีกนะครับซึ่งค่าของนั้นมันไม่ได้มีแค่ยางหุ้มเพลานะมันก็จะมีพวกอ่าจระบีเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ตั้งศูนย์ด้วยเพราะว่าพอเราไปมุดเปลี่ยนตรงนี้นะ อ่ามันก็ต้องตั้งศูนย์ได้แหละเพราะว่ามันไปยุ่งกับล้อนะครับมันไม่ได้แค่ถอดล้อสลับยางอ่ะ มันเรียกว่าไปถอดตัวตัวขับเคลื่อนตัวเพลาตรงนั้นออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีว่า ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่แต่ว่าตอนที่ทำผมคงไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า ผมจะไปจอดรถเอาไว้ที่ร้านเลยแล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะไปเอาอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาบอกขอใช้เวลา เกินครึ่งวันแน่ๆครับสำหรับการเปลี่ยนยางหุ้มเพลาขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้เพราะว่ามันต้องรื้อเยอะว่างั้นนะผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันรื้อเยอะอะไรยังไงเพราะว่า ผมก็ ไม่ได้ช่างเนาะเราก็ไม่เคยรื้อนะครับ เดี๋ยว เราไปถึงร้านแล้วเดี๋ยวเราดูอีกทีว่ามันจะเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะครับใช้เวลาเท่าไหร่นะครับค่าใช้จ่ายโดยประมาณของผมมันจะอยู่ที่ สามพันสองร้อย รวมค่าแรงรวมทุกอย่างแล้วรวมตั้งศูนย์ด้วยนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับแต่วันนี้ก็ถือโอกาสเอาไปเปลี่ยน น้ำมันเครื่องด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับเพราะว่าวันนี้รถค่อนข้างเยอะคนน่าจะเดินทางจากกทมออกต่างจากต่างจังหวัดกันนะครับหนีเส้นทางการขับในช่วงสงกรานต์นะเนี่ยเยอะมากเลยครับ อาจจะเยอะเพราะว่ารถบรรทุกวิ่งขวาก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยข้างหน้าโคตรโล่งเลยนะครับ แต่ว่ารถด้านหลังนี่ติดกันเป็นพรวนนะ เออ สรุปแล้วน่าจะเป็นเพราะรถบรรทุกนะครับกำลังแซงกันอยู่ ก็เลยทำให้รถติดนะครับโอเคเดี๋ยวผมขับรถก่อนครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอีกครั้งครับ เดี๋ยวผมพามาชม ของขับสี่ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปขับสองครับ ขับสี่สิ่งที่พิเศษขึ้นมาก็คือมันจะมียางหุ้มเพลานะครับ อ่า ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหม แต่ของขับสองมันจะไม่มี เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูนะครับ ขับสองมันจะมีแต่ยางหุ้มแร็กนะครับ ตัวนี้แหละที่ผมจะไปเปลี่ยนวันนี้นะครับ ก็คือมันเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่เราจะต้องจ่ายเพิ่ม เพราะว่าพอรถเราเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย มันก็จะมียางหุ้มเพลาหน้า ซึ่งมันจะ คล้ายๆกับ ของรถเก๋งนะครับ เพราะว่ารถเก๋งเนี่ยพอมันเป็นขับหน้ามันก็จะมีเอ่อยางหุ้มเพลาหน้าเข้ามาด้วยนะครับ ในส่วนของขับสี่ก็เหมือนกัน พอมันมีการขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ย ด้านหน้ามันก็จะมียางหุ้มเพลาเพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งถ้าใครใช้ขับสี่เนี่ย มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม มาแบบเล็กๆน้อยๆนะ มันก็จริงๆมันก็ไม่ได้เยอะเลยมากมายหรอก ถ้าสมมติเราไม่ได้ลุยเนี่ยใช้งานทั่วไปเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนอายุตามการใช้งานแหละ อันนี้ผมเปลี่ยนที่ ข้างข้างซ้ายเนาะผมเปลี่ยนข้างเดียว เปลี่ยนที่หนึ่งแสน หนึ่งแสนแปดแปดหมื่นโลหนึ่งแสนแปดหมื่นโลนะครับ เฮ้ยแปดพันโลหนึ่งแสนแปดพันโล แต่เหตุที่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเอาไปลุยแล้วน่าจะลงหลุมแรงแล้วทีเนี้ยหลุมมันไปเกี่ยวหรือไปโดนตัวยางหุ้มเพลา ฝั่งด้านซ้ายมันเลยทำให้ขาดก่อนชาวบ้านเขา ตอนนี้ก็เลยเลือกเปลี่ยนข้างเดียวครับ เดี๋ยวเรามามุดดูด้านหลังกันบ้าง ไม่รู้จะ <laughs> ได้เห็นแค่ไหนนะครับ หมุนกล้องก่อน สำหรับด้านหลังนะครับ มันก็จะไม่มียางหุ้มเพลาครับ เพราะว่ามันขับเคลื่อนด้วยเฟือง นะครับ เฟือง เฟืองท้าย อ่า พอผมมาดูจริงๆนะครับ ก็เป็นอย่างที่เพื่อนผมว่าเลยก็คือ รถขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยจะไม่มียางหุ้มเพลาหน้านะครับ ก็คือเป็นรถขับหลังนะ มันจะมีแค่ยางหุ้มแร็กข้างบนนั่นเห็นไหมครับ มีเท่านี้ แต่ถ้าใครใช้ขับสี่มันจะมียางหุ้มเพลาหน้าเหมือนรถเก๋งนะครับ รถเก๋งจะมียางหุ้มเพลาหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรครับ หลังจากที่ผมนำรถไปเปลี่ยนยางหุ้มเพลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เบ็ดเสร็จอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ ถ้ามองจากค่าของเนี่ย มันจะไม่ค่อยต่างจากที่ผมไปถามราคาที่ศูนย์ก็คือยางหุ้มเพลาศูนย์เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ถ้ารวมแวตก็ตกที่ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย อ่า แต่อันนี้ผมได้มาที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ว่าเป็นของเทียบ โอ อี เอ็ม นะ เออ ไม่ใช่ของแท้หรอก ไม่รู้ว่ามันจะทนหรือเปล่า แต่ช่างเขาก็บอกว่ามัน มันก็ดีกว่าทุกรุ่นที่มีอยู่ในท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวก็ลองใช้งานดู ทีนี้ ราคามันจะต่างกันอยู่ที่ผมประเมินนี้ประมาณสักห้าร้อยกว่าบาท แต่ว่าสิ่งที่มันจะต่างจริงๆถ้าเกิดผมเข้าศูนย์ก็คือในเรื่องของค่าแรง คือผมก็ไม่รู้ว่าถ้าไปศูนย์เนี่ย เขาจะชำนาญในการถอดและสามารถจบ ได้เร็วที่สุดกี่ชั่วโมง เพราะผมคิดว่าขั้นต่ำในการถอดตัว ยางหุ้มเพลาเนี่ย ถ้าไปศูนย์นะครับ ก็คิดว่าใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสอง ชั่วโมงเหมือนกัน แต่เนี่ยผมไปร้านข้างนอกอ่ะ ก็คือเขาทำตั้งแต่เช้าแปดโมงครึ่งจนถึง อ่าสี่โมงเย็นนะครับ ค่าแรงอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท ซึ่งถ้าผมคิดว่าผมไปเปลี่ยนที่ศูนย์เนี่ย ค่าแรงต่ำๆที่ผมจะต้องจ่ายก็คือ สามพัน แน่ๆ คือผมเดาว่า สองชั่วโมงไม่น่าเสร็จ สองชั่วโมงไม่น่าเสร็จนะครับ น่าจะตกอยู่มัน สองถึงสามพัน กับค่าแรงนะครับ อันนี้มันก็ต้องเลือกแบบว่าท่านท่านอยากจะจะไปที่ศูนย์ หรือซื้อของที่ศูนย์ไปให้ร้านข้างนอกเปลี่ยนให้ แต่ผมมาเลือกที่จะให้ร้านข้างนอกเนี่ยหาของให้เลย แล้วผมก็ จ่ายไปเสร็จรวมทุกอย่างไปเลยง่ายๆทีเดียวนะครับ แต่ถ้าใครต้องการของศูนย์ก็แนะนำว่า ก็คือไปซื้อของในศูนย์แล้วก็ให้ร้านเปลี่ยนอ่าเอาร้านที่เรารู้จักกันเนาะ เออมันจะได้ง่ายเวลาเราของไปเปลี่ยนนะครับ สำหรับท่านที่ขับรถ ขับเคลื่อนสี่ล้ออยู่ก็ มีโอกาสแน่นอนครับที่จะต้องเปลี่ยนยางหุ้มเพลาเหมือนผมนะ ต่อให้ท่านใช้ ในเมือง เป็นหลักก็ตามนะครับ เพราะว่ามันก็จะมีอายุการใช้งานของมันอยู่ดีครับ เหมือนกลุ่มรถเก๋งเนี่ยขี่ในเมืองเป็นหลักใช่ไหมก็ยังมีการเสื่อมสภาพของยางหุ้มเพลานะครับ และยางหุ้มเพลาพวกนี้เนี่ย มันจะมีจระบีอัดอยู่ข้างใน ถ้าสมมุติว่า มันเกิดการรั่วการแตกการฉีกขาดออกมาแล้วเนี่ย แล้วจระบีมันออกมาข้างนอกครับ มันก็จะส่งผลต่อการหล่อลื่นของตัวอุปกรณ์นะครับ มันก็จะทำให้เอ่อมันพังเร็วขึ้น ถ้ากรณีที่เราไม่รีบเปลี่ยนนะครับ อย่างของผมเนี่ยน่าจะ กี่เดือนเข้าไปแล้วเนี่ย ที่ผมไป เหนือมา วันเด็ก โอ้ ถ้าถึงณเวลานี้นะครับ ก็เรียกว่าสามเดือนแล้วนะ ตั้งแต่วันเด็กอะ่ะ จนถึงตอนนี้ที่ผม ใช้มานะครับ ก็คือถือว่านานนะสามเดือนเนี่ยกว่าผมจะได้เปลี่ยน เปลี่ยนเมษาเลย ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ท่านที่แบบใช้รถขับสี่อยู่แล้วมันจะต้องมี maintenance อะไรบ้าง หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องของยางหุ้มเพลา ที่ท่านจะต้องเพิ่มเข้ามานะครับ นอกจากยางหุ้มเหล็กนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นขับสองทั่วไปยางหุ้ม เพลาจะไม่มี จะมีเฉพาะยางหุ้มเหล็กนะเออแล้วก็เดี๋ยวต่อไปผมก็จะไปเปลี่ยนน้ำมันเฟืองหน้านะครับ น้ำมันเฟืองหน้าแล้วก็น้ำมันตัว transfer ขับสี่อีกนะครับ เพราะว่าถึงเวลาแล้วแหละ ตอนนี้มันก็ อายุปาเข้าไปตั้ง เท่าไหร่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยแสนแปดแสนแปดหมื่นกิโลนะครับเอ้ยแสนแปดพันกิโล เออ มันก็ถึงเวลาแล้วแหละ จริงๆมันก็ควรจะรีบเปลี่ยนนะนะ เออ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ของผมเหมือนกัน เพราะ ผมตอนแรกเข้าใจมาตลอดว่ารถขับเคลื่อนสองล้อเนี่ย ก็มียางหุ้มเพลาหน้า แต่ผมเข้าใจผิดเออเพราะว่าการที่มียางหุ้มเพลาหน้าคือมันหุ้มเพลาขับเคลื่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ผมเหมือนกัน เพราะว่าผมสังเกตเห็นนั่นแหละ แต่ผมก็ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรล่ะ คิดลึกซึ้งหรือรู้ลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ จนเพื่อนผมมาบอกแล้วว่า ยางเอ่อของขับสี่มันจะมียางหุ้มเพลาเพิ่มเข้ามานะอะไรเงี้ย มันก็ต้องไปเปลี่ยนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่ที่รับชมนะครับอ่ะเดี๋ยวอีกนิดนึงครับก่อนจะจบผมลืมบอกค่าค่าต่างๆไป อันนี้ขอขอแจ้งเลยว่าแต่ละร้านไม่เท่ากันนะครับ มันก็จะมีในเรื่องของจระบีนะครับจระบีของผมอยู่ที่สามร้อยห้าสิบค่าแรงพันสอง พันสองนี่คือตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึง อ่าบ่ายสี่โมงครึ่งเลยนะครับ ก็คือเรียกว่าทั้งวันนะค่าแรงพันสองแล้วก็มีค่าของอีก หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าของตัวนี้เราก็สามารถที่จะไปเลือกซื้อของศูนย์ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าใช้ของแบบของผมมันก็จะราคาถูกลง แต่ว่าความทนทานก็ไม่แน่ใจว่ามันจะทนทานเท่ากันหรือเปล่านะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ